อะไรมาอีกแล้ว
โอ้ยผมกลัวไปหมดเลยพี่
โอ้โห
โอ้
ไม่ได้
ไอ้นี่เลยกะเอาละครเลยอะ
เดี๋ยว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 
ครับผม
นี่เป็นอะไรเนี่ย
เมาเพ่
เมาเมาเหล้า
เออ
เมารัก เมาขี้
ลูกหมาป่า โอ้ยไม่ใช่นะ
อ้าวแล้วเอ็งเมาอะไรวะ
เมาเรือเป็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะ
เดี๋ยวไอ้น้อง
เออ
วุ้นเป็ดหรือเปล่า
เรือเป็ดอ่ะเรือเป็ดที่ถีบกลางน้ำอ่ะ
อ๋อที่อยู่เขาดินใช่ไหม อ้าวแล้วทำไมไปเมาที่นั่นน่ะ
ไปปั่นเรือเป็ดพาแฟนไปเที่ยวกลางน้ำ
อ๋อไปดินเนอร์กันแล้วเหรอ
เออ
แล้วลืมไปไงเราคนเมาเรือ
ใช่
ก็เลยจะมาหาซื้อกับแก้มไปกินตอนเมาเรือเป็ดครับ
นี่เมาเรือเป็ดสภาพเป็นแบบนี้เลยเหรอ
เมา
โอ้แสดงว่าถีบหนักกันเด
โอ้ยทั้งวันนะแม่
แล้วแฟนอยู่ไหนล่ะ
อยู่ในเรือครับกลางน้ำ
แล้วได้กับแก้มยัง
ยังเลยแต่ว่ากับแก้มนี่ต้องเอาถูกๆหน่อยนะเพราะตอนที่ผมโดดว่ายน้ำข้ามมาเนี่ย
เหรอ
ตังผมแค่นี้เอง
อะไรอ่ะ
ตังเปียก
ตังเปียกไม่ใช่ตังเปียกไอ้บ้าขยันเล่นไอ้